นี่คือพัดลมพัดลมของแอร์
พัดลมแอร์ครับ รุ่น A M I T S U V
โอ้ย น
I S
ี่ มาดูน้ำ เน่า
S I
นี่ตรงนี้หาย ไปเยอะอย่างเงี้ย
T L E E T R I C มิซูบิชิ รุ่นนี้เป็นมิซูบิชิ ใครมีรุ่นเดียว ใครมีรุ่นนี้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วย ใครมีรุ่นเดียว ใครมีรุ่นมิซูบิชิก็คอมเมนต์ด้วยนะ นี่มิซูบิชิครับ ถ้าใครมีมิซูบิชิเมนต์ด้วยนะ แต่คนนี้ตอนนี้เราขอนั่งตากลมอุ่นๆหน่อย อุ่นๆแต่ว่า
เฮ้ย
ชอบลง อย่างในเฉพาะหน้าหนาวอ่ะ แล้วคนเปิดแอร์ทิ้งไว้อ่ะ ก็มานั่งตากลมได้เลย ลมลมอุ่นๆน่ะ แต่ส่วนมากมันชอบไปอุ่นน่ะ
เน่เพื่อนผมเอง เพื่อนผมน้องมาเลย
นี่ ลมอุ่นๆอุ่นๆ ใครมีรุ่นเดียว ใครมีรุ่นเดียวกับผม คอมเมนต์มา รุ่นเดียวมิซูบิชิ ใครมีรุ่นเดียวกับผมมั่ง อย่างเช่นมิซูบิชิรุ่นเดียวกับผมอ่ะ ก็บอกมาด้วยนะ ถ้าใครมี อ่ะ ตัดเรียบ
เนี่ยปิดแล้ว
นี่แอร์มันตัดแล้ว เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนมันเปิดอีกรอบนึง
เย่ ไปไปเล่นอย่างอื่นกัน
ไปเล่นอย่างอื่นกันดีกว่า เดี๋ยวมันเปิด
เลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวานี่
ต้อง
หวัดดี
เล่นอย่างอื่นรอให้มันเปิดก่อน
หวัดดี กาแฟ หวัดดี
ใครมีฝากคอมเมนต์ด้วยนะ
หวัดดีกาแฟ
บอกไปแล้วนะ
หวัดดีกาแฟหวัดดีหวัดดีกาแฟ
ถ้าใคร คอมเมนต์ก็ไม่เป็นไร อย่างอื่น
แตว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 
เรามาเล่นอย่างอื่นก่อนเมื่อกี้แอร์ตัด แอร์เพิ่งตัดไป รถใครอ่ะ รุ่นโตโยต้าด้วยนะ
โตโยโต้
ท่านคุณดูโตโตย่าไม่ต้องแปลกใจ รุ่นโตโยต้าเหมือนเดิม รถเราไม่มีโตโตย่า
โตโยเย่
ในโลกใบนี้ไม่มีคำว่ารถรุ่นโตโย รถรุ่น ระหว่างรอแอร์
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา
ไม่เป็นไรครับโลกใบนี้จะไม่มีคำว่าโตโตย่าจะมีคำว่าโตโยต้า
โตโยเต้
ไม่มีโตโตย่าครับ ไม่มีคำผิดครับ
มีแต่มี มีแต่มีแต่โตโยเต้
เอาดีเอาดี
ไม่
หาอะไรเล่นก่อนดีกว่า
หมูตุ๊กติ๊กดีกว่า
ก่อนที่แอร์มันจะเปิด ต้องมาดู ก่อนว่าแอร์เปิดยังไปดูดิ
ใครมา
แอร์เปิดยัง แม็กนี่แม็ก
ดูมัน นี่
กู กูเข้าไปในครัวดิได้กลิ่นอะไรหอมๆส่งมาอีกแล้วน่ะ
ก็ไปดูเองดิ
ไปดูดิว่าปู่เขาทอดอะไรอีก ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งหอม ดูดิ อ๋อ
อะไรตั้ม
ผักบุ้งไฟแดงใช่ไหม ผักบุ้งไฟไฟแดง
ใช่เหรอ
ปู่ผักผักบุ้งไฟแดงใช่ป่ะ นี่ผักบุ้งไฟแดง
ผักผักกวางตุ้งผักกวางตุ้งไฟแดง
ของแท้ กวางกวางตุ้งไฟแดงมันมีที่ไหนอะมีแต่
กวางตุ้งกวางตุ้ง
มีแต่ผักบุ้งไฟแดง
ผักกิ้งไปละ
จะไปไหน
น้ำไหล
เอา โอเคเสร็จแล้ว ล้างเท้าให้เรียบร้อยก่อน ล้างเท้าให้เรียบร้อยก่อนทุกคนอย่าลืมล้างนะ ก่อนไปเล่นก็อย่าลืมล้าง
ใครอ่ะ
ไปน่ะ เนี่ยเห็นไหม โอ้พัดลมเปิดแล้ว เย่เย่พัดลมเปิดแล้ว นั่งลม ดีกว่าแอร์เย็น หนาวหนาวอีก
นี่ไปแล้ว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 
ดีกว่าแอร์หนาวหนาวอีก นี่ดูใกล้ๆพัดลมแอร์ยิ่งกว่าแอร์หนาวหนาวอีก
นี่ดูใกล้
ตัวนี้ ดูใกล้ๆครับ ใบพัดหมุนเลยครับ ตัวนี้
ไปดูน้ำเน่าอีก
ตัวนี้พัดลมแอร์
น้ำเน่ามีแมลงปอตัวเล็กตัวใหญ่ดูเด้อ
ตั้งชื่อว่า อันนี้ตัวนี้รักเลย
ไปไปเล่นอื่นแล้วนะ เฮ้ยหกวันเอกเว้ย
ทุกคนมีไหมครับ
อีตั้ม
มิซูบิชิมิซูบิชิ ทุกคนถ้ามีรุ่นเดียวก็ ถ้าใครมีมิซูบิชิคอมเมนต์ด้วย เพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นมิซูบิชิเหมือนกันถ้าใครมีมิซูบิชิเหมือนกันก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ บอกไปแล้วนะ ฝากคอมเมนต์ด้วยถ้าใครมีมิซูบิชิเอามามานั่งลมอุ่นๆดีกว่าใกล้ๆนี่ใบพัดหมุนเลย
ดึก ดึก ดึกดึกดึก
นั่งลมอุ่นๆดีกว่า อุ่นมากเลย
นี่ดูดาเฮือนผม โอ้นะ
ถ่ายหน้าใหม่
โอ้ดู
มันลมอุ่นๆเลย
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา
ร้อยมันมา
เฮ้ยอันนี้คือการปล้น
เมื่อกี้เล่นไปแล้ว
นี่คือการปล้น
ยังไม่ได้หยุดถ่ายเลย
ยังไม่ได้หยุดถ่ายเลยเป็นอะไร หาตามตัวโมโหวะ
โอ้เฮ้ยพูดเล่น ระหว่างรอแอร์ที่
อืม อืมอืม
ระหว่างรอพัดลมแอร์อุ่นๆเปิด เราก็มาหาอะไรเล่นกันดีกว่า ต้นกล้วยโค่นแล้ว ต้นกล้วยเก่าๆเอาไปทำอะไรตรงนู้นน่ะ ไปตรงนู้นน่ะ เรามาดูแอร์ซิว่าเปิดยัง
โอ้
โอเคยังไม่เปิดรอให้มันเปิดก่อนดีกว่า
ไป
ไปทำอะไร ไปหาอะไรเล่นก่อนดีกว่า มาดูกันว่าพัดลมยังเปิดอยู่ไหม พัดลมปิด มาดูกันว่าพัดลมเปิดอยู่ไหม
นี่มันชื่อว่า มันชื่อว่าปลาเค็มเบะ
เอาดีๆวู นี่ครับ อันรักเลย
มันชื่อว่าปลาเค็มเบะ
ทำไมรักรู้ไหม
ปลาเค็มเบะ
ไม่ มีลมอุ่นๆด้วยใช้สำหรับหน้าหนาว
ปลาเค็มเบะ ปลาเค็มเบะ
เห็นไหมมีใบพัดยังไม่เปิด
ไปแล้ว
ตั้งชื่อไว้
อ้ามมานี่หน่อย นี่ข้างใน นี่ข้างในรถของผม นี่ ไม่ใช่ นี่ข้างข้างในของรถเพื่อนเพื่อนผมมีไม่ได้ใช้แล้ว
ยังใช้อยู่ เอาไว้ เอาไว้ ใช้ไปส่งคุณคุณพงพันธ์ ไปดูกันว่าพัดลมเปิดยัง ดูสิ ยังเงียบอยู่นะฮะยังไม่เปิดเลยนะ เงียบอยู่ยังเงียบอยู่ โอ้มีคนเปิด ประตูแล้วเขาเปิดฝากระโปรงครับ เขาเปิดฝากระโปรงครับ เอาปูจะทำอะไรอ่ะเปิดฝากระโปรงทำไมอ่ะ
อ่ะมานี่เหมียวมาเร็วเหมียวมานี่
เอ้ามาได้ไงอ่ะ
ไอเหมียวมันหลบคู่ดิ เหมียวมันหลบคู่
ไหนไปไหนนะ
นู่นนู่นนู่น
มันลงแล้ว
เออเข้าบ้านเร็วอะไรอ่ะ
รู้ไหม
บ้านเข้าบ้านเร็ว
ทำไมเหมียวคุดในฝากระโปรงมันเมื่อคืนคู่มันดังโป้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 งมันกลัวไหม
ปิดตู้ก่อน
ช่วงนี้
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ช่วงปีใหม่อ่ะ แมวคนเขาร้องไห้กันเนื่องจากหมาหมาแมวหาย โอ้พัดลมเปิดแล้ว ดูไปพัดกันใกล้ๆเลยนะ
แทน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 
นี่ไปพัดหมุน ลมอุ่นๆ อุ่นจะตาย อุ่นๆ
ไปแล้วไปได้ยังเอง
ไปพัดไปพัดโอเคนั่งตากลมอุ่นๆดีกว่า ดีดีกว่าแอร์หนาวๆ
ไปไปกันเลย น้องปีนให้ถึงลูก
พัดใกล้ๆเลยครับ รัวเลยครับ
นี่
นี่
นี่ผมนั่งตรงนี้ได้
พัดครับพัดใกล้ๆครับ พัด
เอ้ย
นี้
ไอ้ตั้ม
ตัด
ดูนี่ ไอ้
ตัดแล้วตัดแล้วครู เดี๋ยวเราค่อยมาดูใหม่ แล้วถ่ายผิดพลาดเราก็ต้องถ่ายใหม่ โอเคคลิปนี้ไม่ต้องลด พัดลมแอร์ได้ปิดแล้ว พัดลมแอร์ตัดแล้วเนื่องจาก ข้างในห้องมันเย็นเกิน นี่ใบพัด หมุนช้าแล้วหมุนช้าแล้ว อ่ะหยุดหมุนแล้ว
ไป
เราไปหาอะไรทำก่อนดีกว่า รอให้พัดลมมันเปิด
โจ
ท่อพี
ขึ้นนี่
วี ซี ข้างในท่อ พี วี ซี จะเป็น
แล้วก็นั่งเล่น
โอ้เดี๋ยวตกนะ
ไม่ตก
ไม่ตกก่อน แต่ข้อเสียคือโดนปู่ด่านะ
เออ เออ
ดูแล้วจะอย่านั่ง
นี่น้ำเน่า
น้ำเน่า น้ำเน่าทุกคน ต้องระวังน้ำเน่าด้วยครับ น้ำเน่าแบบนี้ยุงยุงยุงยิ่งเยอะ ยุงไปวางไข่ในน้ำ พัดลมปิดแล้ว เราไปหาอะไรเล่นก่อนดีกว่า ข้างในท่อ พี วี ซี